แนะนำบทอัลอิคลาสบทอัลอิคลาสเป็นบทมักกิยะที่กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงสง่งผู้ทรงเอกรวมไว้ด้วยคุณลักษณะอันสมบูรณ์ทรงบริสุทธิ์จากลักษณะต่างๆที่บกพร่องไม่สมบูรณ์บทนี้ได้ตอบโต้พวกชาวคริสต์ที่กล่าวว่ามีพระเจ้าสามองค์และทรงตอบโต้พวกบูชาจเวิตที่กำหนดให้พระองค์ มีลูกมีหลานด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอุวจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงเอกะอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่งพระองค์ไม่ประสสูิร และไม่ทรงถูกประสูติและไม่มีผู้ใดเสมือเหมือนพระองค์